สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมีรถกระบะ4ประตูมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้นะครับก็ขอฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือกระบะ Isuzu Cab4 นะครับมาในโฉม Dragon Eye นะครับตัวรถเป็นปี 2001 นะครับเครื่องยนต์ 3,000 เกียร์ธรรมดานะครับ สภาพรถถือว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของสีสันภายนอกก่อนนะครับสีสันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเงาสวยนะครับ แทบจะไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สีสันก็อาจจะมีเก็บมาบ้างนะครับตามอายุตามปี ด้านหลังก็จะมีหลังคาแครี่บอยนะครับ แล้วก็มีกันชนสแตนเลสติดตั้งมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกระบะกันครับ เปิดมานะครับก็จะเป็นพื้นปูกระบะของเดิมๆเลยนะครับ สภาพพื้นปูถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะครับ น่าจะไม่เคยใช้งานหนักบรรทุกของหนักมาแน่นอนครับ จะเป็นลักษณะสีสันรอบๆคันนะครับ ด้านบนหลังคาฝากระโปรงนะครับก็ไม่มีซีดไม่มีด้านนะครับ ที่ฝากระโปรงก็อาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นรอยตามการใช้งานครับด้านหน้าก็จะติดตั้งกันชนสแตนเลสมาเพิ่มนะครับ ส่วนยางนะครับจะเป็นยางบิสโตนปี 2020 นะครับสภาพดอกยางถือว่าค่อนข้างสวยอยู่นะครับดอกค่อนข้างลึก เดี๋ยวมาดูสภาพภายในรถกันนะครับ สภาพเบาะนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่เบาะเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยมีการหุ้มมาใหม่นะครับณตอนนี้เบาะก็ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ ถือว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษามาได้ค่อนข้างดีเลย นะครับ แผงประตูนะครับก็เป็นแผงประตูเดิมนะครับก็หุ้มกำมะหยี่เป็น ผ้าลายเดียวกับที่เบาะ ครับในส่วนของคอนโซลนะครับช่องแอร์ ก็ยังสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ คันนี้เลขไมล์ 220,000 กิโลครับ นี่เป็นภายในของเบาะด้านหลังนะครับ ภายในถือว่าสวยสะอาดน่าใช้งานนะครับ มาดูที่ห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องดีเซล Direct 3,000 เทอร์โบนะครับเครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยนะครับรถไม่เคยเปลี่ยนเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็ไม่ได้มีการไปปรับแต่งอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ ก็ยังมีผ้าบุกันความร้อนอยู่เลยนะครับ ครับผมที่คานหน้านะครับก็จะมีเพจเดิมอยู่นะครับ ตัวคานหน้าเนี่ยรถ20กว่าปีก็อาจจะมีการเก็บสีอะไรมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ว่ารถก็ไม่ได้ไปชนหนักพลิกคว่ำอะไรมานะครับ ก็มาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ ถือว่าเครื่องสตาร์ทติดง่ายมากนะครับ เครื่องยังเสียงเพราะอยู่เลยนะครับเสียงนิ่มๆเลยนะครับสไตล์เครื่องยนต์ Isuzu เครื่องก็เดินเรียบเดินนิ่งนะครับ ส่วนเรื่องระบบแอร์นะครับผมบอกเลยรถคันนี้แอร์เย็นฉ่ำหายห่วงเลยครับขับทางไกลแดดร้อนๆนะครับผมว่ารถคันนี้ สู้แดดได้ดีมากๆนะครับ ส่วนวิทยุนะครับก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับเป็น JVC นะครับสามารถใส่แผ่น CD เสียบ USB แล้วก็ฟัง FM ได้นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับผมก็ขึ้นลงได้ครบนะครับ ส่วนในเรื่องของการขับขี่นะครับจากที่ผมได้ทดลองขับดูนะครับผมว่ารถคันนี้เป็นรถที่ขับค่อนข้างจะดีมากนะครับถือว่าขับสบายนะครับช่วงล่างก็นุ่มนวลนะครับเงียบตกหลุมไม่มีเสียงนะครับยางก็ใหม่ทั้ง4เส้น5เส้นเลยนะครับยางอะไหล่ก็เป็นยางใหม่ ครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับระบบแอร์เย็น นะครับ เหมาะกับเป็นรถครอบครัวนะครับใช้เดินทางนะครับหรือจะบรรทุกของอะไร เล็กๆน้อยๆที่ด้านท้ายนะครับก็สภาพของภายในก็ไม่ช้ำไม่โทรมนะครับถือว่าสะอาดน่าขับน่าใช้งานมากๆนะครับ ส่วนช่วงล่างคัสซีใต้ท้องนะครับ ให้ดูชัดๆเลย ไม่มีผุไม่มีแดงไม่มีสนิมนะครับ ถือว่าคลีนและสะอาดมากๆนะครับ สำหรับราคาของรถคันนี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 149,000 บาทนะครับ เป็นราคาเงินสดที่ 149,000 บาทนะครับผม กับรถ Isuzu Cab 4 กระบะ 4 ประตูนะครับ ที่มาในโฉม Dragon Eye เป็นรถปี 2001 นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 เทอร์โบ เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นรถที่สภาพพร้อมใช้งานมากๆนะครับ รถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลนะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารต่างๆ พร้อมโอนนะครับ โอนที่กรมการขนส่งได้เลย ท่านใดที่สนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างก็สามารถโทรติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดหมายดูรถได้เลยนะครับ ก็สำหรับการรีวิวรถ Isuzu คันนี้ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ